เย้ วันนี้นะคะเราจะมาดู Official Trailer Midnight Museum พิพิธภัณฑ์รัตติกาล
รัตติกาล
ไป เดี๋ยวเราไป
อืม
รอดูก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่อยมาเมาท์มอยกัน ที่จริงเราเคยดู pilot ไปแล้วในงาน GMMTV เนาะ 2023 แต่ว่าครั้งนี้คือตอนนั้นเราแบบไม่ได้รู้อะไรมาก
ถูกต้อง ใช่ มันนิดเดียวมาก
เนาะแนะนำตัวละครเรารู้แค่โปสเตอร์เขาคือปังไม่ไหว
เออ ใช่ถูกต้องปังแค่โปสเตอร์ตอนนั้นแนะนำตัวละครก็โอเคดีนะแต่ไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง
ใช่แต่เรา ใช่เราไม่รู้เนื้อเรื่องไปเราไปดูก่อนค่อยมาเมาท์มอยท้ายคลิปค่ะ
อืม ไป ไปกันเลยจ้า
โอ้
โอ้ย
พี่แกน
มาถึงก็
เฮ้ยดูหน้ามีอะไรอ่ะ
นาฬิกามาแล้วล่ะ
อันนี้พี่ต่อ เราเรียกเขาพี่อะ
โอ้
โดม ตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ย ไม่ต้องมาทำงานที่ร้านแล้วนะ
เอาให้ไปไหนอ่ะ
นี่อาจจะเป็นแก้วสุดท้ายที่ผมจะได้ทำ ไม่ลองชิมกาแฟสักหน่อยเหรอครับ
แล้วหลังจากนี้จะทำอะไรต่อ
เอา
มาทำงานกับฉันสิ
เอา
ขอต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์รัตติกา
ผมไตรภพครับ
ไตร
ตามผมมา
ไตรภพ
เป็นพนักงานใหม่เหรอ นายไม่กลัวผีใช่ไหม
ที่นี่มีผีด้วยเหรอ
มากกว่าผีก็มีนะ พวกมันมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเอง
นายเข้ามาที่นี่ทำไม
เอานัด
โอ้
นัด
โหแฟนตาซีอ่ะ
โดม นี่นายทำอะไร
ผู้ท้าครับของส่วนใหญ่ที่หายไปจะเป็นของที่อยู่ในโซน16ทั้งหมดเลยครับ
ปล่อย
ของอาถรรพ์ของนาย สร้างเรื่องอีกแล้วนะ
ผมเป็นต้นเหตุ ผมจะไปเอาทุกอย่างคืน ฝากบอกเขาด้วยว่าผมรับผิดชอบแล้ว
โอ้
เอาแล้วแหละ
เอา
มีของว่ะ
โดมนี่นายเป็นใครกันแน่
พวกคนที่โดนคำสาปก็รอคอยใครสักคนมาปลดปล่อยด้วยกันทั้งนั้นแหละ นี่คุณคิดว่าเป็นโดมเหรอ
ก็โดมนะ โดมเหมือนคนนั้นมาก มากเกินไป
ผมขอเตือนอะไรคุณคทาหน่อยนะครับว่าโลกที่เราอยู่เป็นโลกที่อันตรายและถ้าคุณต้องเสียคุณโดมไปอีกคนหนึ่ง ผมหวังว่าคุณจะไม่คิดทำอะไรโง่ๆนะครับ
การที่นายเชื่อมต่อกับของอาถรรพ์บ่อยๆสุดท้ายตัวนายเองนั่นแหละที่จะกลายเป็นของอาถรรพ์ซะเองอยากเป็นของสะสมของฉันหรือไง
เอา
คุณเป็นใคร
ไม่สำคัญหรอกว่าฉันเป็นใคร ฉันจะเอาทุกอย่างไปจากคุณ
โอ้
หนทางที่นายต้องเดินยังอีกยาวไกล
เอา
ชีวิตของนายก็เหมือนหมากในเกมกระดานที่ยิ่งใหญ่ นายจะได้พบเจอคนที่เหมือนนาย พวกเราต่างมีชะตาชีวิต
คนเยอะมากเลยอ่ะ
ที่เหมือนกัน
จริง
ใครอะไป
โอ้ยบาย
พี่เห็นแล้วไม่ได้เลยอะ
เอาวินไม่มาบ้างเหรอ
ของพี่มาแล้วแหละ
ให้วินมารับเชิญบ้างดิ
อืม
Midnight Museum ว้าว
โอ้โห อะไร
เริ่มตอนแรกจันทร์อังคารที่ 6 มีนา
ใกล้แล้ว
คือทุกคน ตอนแรกเลยนะ หนูนึกว่าจะมาแนว Hotel Luna ของเกาหลี
อ๋อพี่เคยดู
ใช่ไหมอ้าว
ใช่
แต่สักพักไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่อย่าไม่รู้
ตอนแรกนึกว่าเข้าไปแบบพอถามเกี่ยวกับผี พี่แก้มนึกออกใช่ไหมหนูนึกว่าเอาโรงแรมนั้นที่แบบว่าสำหรับผ
อืมนึกออก โรงแรมที่พี่เอ
ี หุยไม่ใช่ว่ะหุย
มันซับซ้อนไม่หมดเลยมันมีของอาถรรพ์
ซับซ้อน ใช่ มันมีอาถรรพ์มันมีแบบว่าน้องกันเป็นใครทำไมถึงแบบว่า
เกี่ยวอะไรกันกับของอาถรรพ์นี้ด้วยอ่ะ
มาแบบมาสามารถแบบคืออยู่ๆก็ปลดปล่อยอาถรรพ์อะไรอันนั้นได้เลย
ออกมาได้อ่ะแล้วกันก็ไปช่วยมาได้ด้วย
ใช่ แล้วหนูว่านักแสดงหลายๆคนที่มาตอนท้ายน่าจะเหมือนแบบเป็นแบบแขกมาแต่ละตอนแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่แก้มนึก feel ออกใช่ไหมแบบว่าจะโผล่มานิดๆหน่อยๆในแต่ละตอนแต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็น่าจะมีเนี่ยแหละเนาะต่อกันเฟยน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้องพลอยพัดที่น่าจะมาเป็นอะไรสักคนที่แบบถือปืนเป็นตำรวจหรอหรือยังไงก็ไม่รู้
พี่นึกออก ใช่ใช่ น่าจะเป็นแค่นั้นแหละที่เปิดมา อืม โอ้ย
แต่น้องพลอยพัดนี่ชอบได้เล่นตัวละครแบบว่าดูเกินอายุตลอดเลยนะให้น้องเล่นสดใสมั้งได้ไหม
เออ เออน้องไปแบบ
feel
feel เนาะ
น้องนี่โอ้โหสุดอะมีแต่แบบว่านักแสดงมากฝีมืออะ
อืม
สุดอะแต่เขาบอกว่า เหมือนกับว่าเรื่องนี้ก็เป็นวายเหมือนกัน
อ๋อ
เห็นคนมาคอมเมนต์ในแบบว่า
ก็น่าจะต่อ
ตอนเรา react pilot อะเนาะตอนเรา react งาน
อืม
GMMTV 2023 เนี่ยแหละแล้วมีคนมาบอกว่า <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นวายเหมือนกันนะ
ก็น่าจะที่ต่อกับกันแหละเออ
แต่ก็ดูน่าจะใช่แหละเนาะเพราะว่า ต่อเขาเรียกว่าไงตัวละครมันจะมีความรู้สึกแบบบางอย่าง
ใช่
ใช่ไหมที่บอกว่าเหมือนคนคนนั้นจังอะแล้วก็ตัดไปเป็นภาพน้องกันถือดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ใช่ แล้วคุณจะมาเป็นของสะสมเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ชัวร์
แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบขายจิ้นอะไรขนาดนั้นเพราะหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันคือดูน่าติดตามอะดูแบบว่า
อืมอืม
คือเนื้อเรื่องเขาไม่ได้ขายจิ้นเลยอะ
พี่ว่าไม่เรื่องนี้มันดูแลหรอกเขาจะไปแบบ
เนาะ
มุมนี้ก็มามุมนี้ก็มาอาถรรพ์ของเขาอะไรอย่างนี้ก็คือความแฟนตาซีอ่ะ
ใช่มาในมุมเชิงแฟนตาซีมากกว่าดูแบบ
อืม ใช่
น่าจะเป็นความแบบความมีความรักมีเบื้องลึกเบื้องหลังมีเขาเรียกว่าอะไร
เออเออที่มาที่ไปใช
เบื้องหลังอะ อะไรอย่างเงี้ยกันหรือเปล่าของตัวละครที่ต่อเล่นน่าจะมีแบบอดีตของตัวละครต่อ
่ ใช่แล้วก็อดีตของตัวละครกันด้วย
ที่แบบบังเอิญ ใช่ไหมไปเกี่ยวข้องกับกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ เป็นอะไรที่แบบว้าวมากตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ Hotel Luna จริงๆ
แค่นั้นจะอยู่แค่ตรงนั้น
ใช่ไหม นึกว่าแบบว่าเอ้ยเขาซื้อลิขสิทธิ์มาเหรอหรือยังไงเอ้ยสักพักไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มีอะไรมากกว่านั้นเยอะ
พี่ไบค์ก็มาค่ะ
<laughs> มีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยอะเยอะจริงๆอะ
อืม
แต่ขัดใจมากเลยเรียกพี่ไบร์ท
แหม
<laughs> หลอกโกงอายุตัวเองสุดนะคะ เฮ้ยนั่นแหละแต่น่าดูน่าดูแล้วการแสดงคือแบบมีแต่ตัว top top ที่แบบ
top มาก
โห inner การแสดงแต่ละคนคือไม่ต้องพูดถึงอะ
ใช่
แล้วแบบมีสายป่านมาอีกว่าแบบฉันจะขโมยทุกอย่างไปจากคุณ
ทุกอย่างไปให้หมดเลย
ก็คือจะขโมยต่อไปใช่ไหมจะขโมยอะไรไปจากต่อใช่ไหม
ทุกอย่างใช่ที่เป็นของต่ออ่ะ
เออ ก็คือเขาไม่ถูกกันเหรอหรือยังไงหรือเขามีอะไร
พี่คิดว่าอย่างนั้น
หนูว่าเรื่องเนี้ยซับซ้อน
ซับซ้อนจริงพี่ต้องใช้สมองอีกแล้ว
เนาะ <laughs> เรื่องนี้เราต้องใช้สมองอีกแล้วเหรอคะทุกคน
อืม
เราปล่อยจอยปล่อยตัวปล่อยใจไม่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าติดตามนะ
อันนี้น่าติดตามมาก
แต่คือปกติหนูไม่ค่อยดูแฟนตาซีนะแต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นแฟนตาซีอะไรที่คือมันดูมีอะไรอ่ะมันดูเป็นแฟนตาซีไปทางแบบ
ใช่
เกาหลีอ่ะดูไปทางแบบ
อืม
ไปทางเกาหลีหมายความว่าดูมีความซับซ้อนคิดลึกมันไม่ใช่แค่ไทยๆ basic ทั่วไป
อืม
เนาะอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็น่าตามน่าดูมาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งเห็นนักแสดงก็คือแบบสุด
จริง
ฝีมือทั้งนั้นน่ะเอางี้
อืมอืม
เนาะไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยก็ฝีมือจริงๆอ่ะ
สุดจริง
สุดจริง ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคือเดี๋ยวต้องรอดูก่อนไงเราถึงจะพูดอะไรได้มากกว่านี้เพราะเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยไง
ใช่ค่ะ คือที่รู้ๆคือน่าสนใจแล้วแหละ
ใช่ทุกคนก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันไหมคือแบบมันน่าตื่นเต้นนะ
อืม มันมีแค่นี้อ่ะเออ
ใช่น่าตื่นเต้นก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะทุกคนมาเม้ามอยกันได้เนาะ
เนาะ
ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ใช่เป็นยังไงมาบอกเราหน่อย
มาเม้ามอยกันแบบว่ามาเดาๆมั่วๆไปด้วยกัน
เออ
มาสนุกไปด้วยกันถ้าอยากให้เรา react เรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเราจะได้รู้เนาะดู
ใช่ค่ะ
feedback
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้นะโอเคไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย